สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับติวกพง่ายๆสไตล์อาจารย์แก้วแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอุปมาอุปไมยที่จริงแล้วโจทย์อุปมาอุปไมยคือความสัมพันธ์ของคำนั่นเองนะครับ เขาต้องการวัดความรู้เราว่าเราสามารถจับความสัมพันธ์ระหว่างคู่คำต่างๆ ได้หรือเปล่า ว่ามีความสัมพันธ์แบบไหนนะครับ ที่ฟังคนออกห้องสอบมาก็คือจะมาเถียงกันถกเถียงกันเลยว่าเอ๊ะข้อกอถูกกว่าข้อขอข้อขอถูกกว่าข้องอจริงๆแล้วผมจะบอกว่าข้อสอบอะครับกขคงนะครับมันถูกเกือบทั้งหมดนั่นแหละครับแต่เราต้องมาพิจารณาว่าอะไรที่ถูกที่สุดนะครับวันนี้ผมก็จะมีแนวทางมาสอนง่ายๆนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับผมอยากให้เรารู้จักทบทวนที่จริง3คำนี้นะครับเราเรียนมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วด้วยซ้ำนะครับหนึ่งเลยคำนามครับ คำนามคืออะไรครับคือคำที่เราใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสภาพลักษณะใช่ไหมครับอ้าวเรียกสภาพลักษณะยังไงนะครับอย่างเช่นว่า ถ้าคุณหิวครับ หิวถ้าหิวหิวเฉยๆนี่หิวหิวเป็นคำกริยาโอ้ฉันหิวฉันหิวฉันหิวเป็นคำกริยาเป็นการแสดงอาการท่าทางสภาพแต่ถ้าคุณเพิ่มคำว่าความเข้าไปครับความหิว ความหิว มันจะเป็นคำนามทันทีเพราะมันเป็นบอกสภาพใช่ไหมครับบอกสภาพเป็นบอกลักษณะนะครับอ้าวแล้วคำวิเศษล่ะคำวิเศษหมายถึงคำที่ขยายคำนามหรือกิยาหิวเฉยๆไม่พอเป็นไงครับหิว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 มาก <laughs> ตัวนี้นะครับ มันบอกแล้วมันเป็นคำวิเศษวิเศษก็คือ มันไปขยายความให้มันโอเวอร์ให้มันตื่นเต้นให้มันอะไรมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับบ่งบอกลักษณะนะครับ อย่างเช่น แดด แดดอย่างนี้แดด แดดเป็นไงครับแดดจัด เห็นไหมครับแดดจัดแดดจัดหมายความว่าไงครับโอ้ยแดดแรงแรงมากเลยอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคำว่าจัดนี้แปลว่าวิเศษเนาะเป็นคำที่แสดงว่า ผมบอกง่ายๆเลยให้มันขยายขึ้นมาอาจจะโอเวอร์มากขึ้นให้มันดราม่ามากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับพวกนี้แหละเป็นคำวิเศษเนาะนะครับ ต่อมาหลักการพิจารณาของผมนะครับเรื่องคำอุปมาอุปไมยที่จริงผม มีข้อศูนย์ด้วยนะครับข้อศูนย์คือเหนือข้อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวผมเฉยๆหรอกนะครับก็คืออันดับแรกเลยพอเข้าไปปั๊บหาคำเชื่อมครับหา หาคำเชื่อมก่อนเลยจ้า นะครับหาคำเชื่อมก่อนเลยว่า มันควรจะเชื่อมอะไรดีนะครับแล้วมันไปกขคงเราพอดีนะครับยกตัวอย่างครับอย่างเช่น step แรกก่อนเลยผมไปพอหาคำเชื่อมปั๊บ เรามาหนึ่งเลยพิจารณาประเภทของคำอย่างที่ผมบอกครับก็พอก็ออกแค่นั้นแหละคำนามคำกริยาแล้วก็คำวิเศษใช่ไหมครับยกตัวอย่างครับ คนป่วยครับ คนป่วยนะครับคนป่วยแล้วก็ ยาจ้ะ มา ความ หิวจ้ะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ก็ขอคอแล้วกันผมเขียนให้ก็ขอคอก็คือกินขอคือ ปาก คอคือ ความจนจ้ะความจน งอคือ อาหารแล้วกันเนาะนะครับอันดับแรกผมบอกแล้ว ศูนย์หาคำเชื่อมจ้ะหาคำเชื่อมคนป่วยจะต้องกิน ยาเนาะจะต้องกิน กินยา จะต้องกินยาแล้วกันคำเชื่อมไม่เกี่ยวนะคำเชื่อมไม่เกี่ยวนะคำเชื่อมไม่เกี่ยวคนป่วยจะต้องกินยาอ้าวความหิว ความหิวก็จะต้อง ยังไง อุ้ยมันก็ง่ายสิอย่างนี้ก็ตอบงองูได้นะสิความหิวก็ต้องกินอาหารแต่ช้าแต่ครับอาจจะถูกหรือผิดก็ได้เพราะฉะนั้นพอเราคำเชื่อมได้เหมือนกันอย่างนี้ปั๊บ พิจารณาประโยคคำก่อนนะครับอันนี้สำคัญนะครับอันนี้ให้ฝังเลยนะครับคนป่วยครับคนป่วยเป็น คำนามเนาะคำนามบ่งบอกสภาพใช่ไหมครับที่ผมบอกแล้วคนป่วยยา สิ่งมันเป็นสิ่งของมันก็คือคำนามนะครับบอกชื่อสัตว์สิ่งของต่างๆเป็นคำนามความหิวล่ะจ๊ะ มีความ มันคือคำนามครับมันคือคำนาม เพราะฉะนั้นเห็นอะไรหรือยังครับความสัมพันธ์ไอ้ข้างหน้าเป็นคำนามคู่คำนามไอ้ข้างหลังคำแรกก็ดันเป็นคำนามเพราะฉะนั้นมันจะต้องข้างหลังตรงนี้มันจะต้องเป็นคำ นามเหมือนกัน <laughs> กินได้ไหมถามก่อนกินไม่ได้เพราะกินเป็นคำกริยานะครับปากได้ไหมปากได้เลยปากเป็นคำนามความจนได้ไหม ความจนก็ได้เพราะความจนเป็นคำนามแต่ถ้าเกิดเอามาใส่เป็นไงครับมันจะได้เหมือนกันไหมคนป่วยจะต้องกินยาใช่ไหมครับความหิว ความหิว ความหิวจะต้องกินปากได้ไหมไม่ได้ความจนไม่เกี่ยวเลยนะครับเพราะจนจึงต้องหิวอย่างนี้ด้วยไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นอาหาร จะดีที่สุดถูกไหมครับเพราะว่าเป็นไงครับคนป่วยนะครับจะต้องได้ยาเนาะจะต้องกินยามันถึงหายเพราะฉะนั้นความหิวทำยังไงถึงหายหิวเอ่ย คนป่วยนะครับกินยามันถึงหายป่วยเนาะความหิวจะต้องกินอาหารมันถึงจะหาย หิวเห็นไหมครับเห็นไหมผมมีคำเชื่อมก่อนนะครับโอเคต่อมาเรามาดูทิศทางทิศทางคือจากน้อยไปมากจากมากไปน้อยส่วน เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมครับเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น หรือว่าสิ่งนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้อะไรอย่างนี้นะครับโอเคไหมโอเคนะ ยกตัวอย่างทิศทางเอาง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็นปืนใหญ่จ้ะ ปืนใหญ่ <laughs> ผมเขียนภาษาไทยไม่ค่อยโอเคนะครับพยายามจินตนาการว่าตัวหนังสือผมสวยแล้วกันนะครับปืนใหญ่แล้วก็ปืน เล็กยาวแล้วกันครับปืนเล็กยาว คู่กับอะไรก็ ไม่รู้นะครับสมมติคู่ทั้งสองเลยผมจะไปเร็วหน่อยแล้วกันปืนใหญ่มันก็เป็นคำนามไอ้ปืนเล็กมันก็เป็นคำนามนะครับเพราะฉะนั้น มันไอ้สองตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นคำเหมือนกันเนาะถ้าไอ้นี้เป็นคำนามไอ้นี่ก็ต้องเป็นคำนามเราจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ ผมทำลูกศรอย่างนี้เลยเพราะว่าจากปืนใหญ่มาปืนเล็กเนาะเพราะฉะนั้นจากสิ่งใหญ่มาสิ่งเล็กไอ้นี่ก็ต้องจากสิ่ง ใหญ่ไปสิ่ง เล็กเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมใช้คำว่า หอก หอกสิ่งใหญ่อะไรเอ่ยเล็กกว่าหอกครับ อะไรก็ได้เนาะลูกดอกอย่างนี้ ลูกดอกก็ได้เนาะ อย่างนี้สมมุตินะครับสมมุติแล้วกันครับ โอเคต่อมาถ้าเกิดว่าเป็นพิจารณาความสัมพันธ์นะครับ ก็อย่างที่ผมว่านั่นแหละว่ามันก็จะไปตรงกับคำว่าคำเชื่อมนั่นแหละเนาะคำเชื่อมนั่นแหละตรงนี้นะครับ เราลองมาทำดูโจทย์กันเลยดีกว่านะครับ โจทย์แรกครับน้ำกับแดดครับน้ำกับแดดผมบอกแล้วว่าเป็นไงหาคำเชื่อมก่อน เอ๊ะน้ำกับแดดเอ๊ะมันหาคำเชื่อมได้ไหมนะ มันหาความเชื่อมไม่ได้วะมันหาคำเชื่อมยากเพราะฉะนั้นพอหาคำเชื่อมไม่ได้น้ำกับแดดมันหาคำเชื่อมไม่ได้ทำไงครับ อันดับสองครับลงมาเลยคือให้เขียนก่อนเลยว่าสามอย่างนะสามอย่างนะสำคัญนะให้เขียนให้วิเคราะห์ก่อนน้ำเป็นอะไร น้ำเป็นคำ น้ำเป็นคำนามถูกไหมครับน้ำเป็นคำนาม โอเคเป็นสิ่งที่กินได้จับต้องได้เนาะเพราะฉะนั้นน้ำมันจึงเป็นคำนามแดดอ้าวแดดก็รู้สึกได้อะไรได้เพราะฉะนั้นแดดมันจึงเป็นคำนามนะครับมันมีสิ่งมันมีตัวตนนะครับพวกนี้เป็นคำนามหมดเลยนะครับ เรามาดูครับคำตอบบ้างไหล ปล่อยให้ไหลไป ไหลเป็นไงครับมันเป็นคำกริยาแสดงถึงการเคลื่อนไหวแสดงถึงอะไรก็ตามทีเถอะนะครับนั่นแหละเป็นคำ กริยาเพราะฉะนั้นพอเดาได้ยังครับว่าวิ ไอ้นี่คำนามไอ้นี่คำนาม คำตอบเป็นกริยาอะไรเอ่ยตัวนี้มันจะต้องเป็นกริยาเหมือนกันจ้าอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยที่มันเป็นกริยา น้ำไหลเห็นไหมหาคำเชื่อมได้แล้วเห็นไหมในที่สุดนะครับน้ำมันไหล น้ำมันไหลแล้วกันนะครับน้ำมีลักษณะไหลไปแล้วกันนะครับแดดจัด แดดจัดเป็นไงครับมันใช่กริยาไหมแดดจัดอุ้ยแดดจัดแสดงว่าแดดแรงมันเป็นคำ acting over ขึ้นมานะครับมันเป็นคำขยายใช่ไหมครับแดดจัดอย่างเงี้ยมันจึงเป็นคำ วิเศษจ้ะ นะครับแดดร้อน ร้อน แดดมันร้อนร้อนแรงมันก็ไปขยายแดดเหมือนกันถูกไหมมันไปขยายแดดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือ ส่อง ส่องเป็นไงแดดมันก็ต้องส่องลงมามันเป็นกิริยามันเป็นสิ่งที่แดดทำกระทำถูกไหมครับแดดส่องมาจากไหนครับแดดส่องมาจากดวงอาทิตย์ไกลเป็นล้านล้านไมล์เลยนะครับ ส่องลงมาอย่างพื้นโลกเห็นไหมครับมันกระทำเนาะกระทำพระอาทิตย์กระทำเนาะแดดนั่นเองตัวแดดนั่นเองนะครับกระทำลงมานะครับเพราะฉะนั้นกิริยา คำเดียวเลยจ้ะกขคงนี้เห็นไหมจะบอกได้เลยว่ากขคนี้มันถูกทั้งหมดเนาะมันถูกมันมีสิทธิ์ถูกทั้งหมดเลยมันเป็นทุกอย่างของแดดเลยนะครับมันได้หมดเลยแต่เรามาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันเป็นคำอะไร ไอ้นี่ก็เป็นคำวิเศษเว้ยมันขยายแดดไอ้นี่ก็เป็นคำ วิเศษเหมือนกันอันนี้ก็เป็นคำ วิเศษเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมีอันเดียวเลยที่คุณสามารถใส่ได้ก็คือนี่ครับ ส่องครับ ส่องเป็นคำ กริยา นะครับ โอเค เราต่อข้อที่2เลยครับเมากับสุราหาคำเชื่อมได้ไหม หาคำเชื่อมก่อนหาคำเชื่อมก่อนอ๋อนี่ไงกินสุราแล้วก็ เมาถูกไหมครับกินสุราแล้วเมาเนาะ สุราแล้วเมา ผมเขียนสั้นๆอย่างนี้เนาะกินสุราแล้วเมาเพราะฉะนั้นผมก็กลับมาเหมือนเดิมเลยเมาเป็นคำเมาโอ้แสดงอาการเมาแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำกริยานะครับสุราสิ่งจับต้องได้ครับมันต้องเป็นคำ นามอยู่แล้วเจอโจทย์แบบนี้ง่ายเลยครับไอ้นี่ก็น่าจะเป็นคำกริยา ไอ้นี่ก็น่าจะเป็นคำ นามเนาะเป็นคำนามเนาะแล้วต้องมีใช้คำเชื่อมด้วยกันได้อีกใช่ไหมครับสำคัญก็คือต้องใช้คำเชื่อมด้วยกันได้อีกเหมือนกันได้อีกนะครับ เรามาดูครับ ความงามโอ้ยความงามแล้วฉันอิจฉาเลยความงามแล้วฉันอิจฉาเลยนะครับ ใช่ไหมไม่น่าจะใช่ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นยังไงครับมันต้องเป็นสิ่งที่ ถูกไหมมันต้องเป็นสิ่งที่ทำแล้วเมาเนาะอย่างนี้เนาะนะครับ ต่อมาครับน้ำครับน้ำเป็นคำนาม กระหายเป็นคำ กริยาจริงหรือเปล่าครับ โหยิ่งกินน้ำแล้วยิ่งกระหายเหรอไม่ใช่ถูกไหมครับไม่ใช่นะครับเพราะว่ายังไงครับยิ่งกินน้ำแล้วก็ต้องยิ่ง หายกระหายสิก็ต้องยิ่งอิ่มสิ ใช่ไหม ใช่ไหม ต่อมาครับคำว่าปิติครับกับคำว่าสำเร็จ พอมีคำว่าความปั๊บ มีคำว่าความปั๊บกลายเป็นคำ นามจ้ะ ไอ้นี่กลายเป็น กริยาปิติหมายถึงโอ้โหกิริยาที่ตื้นตันใจเหลือเกินนะครับความสำเร็จ แล้วปิติทำให้ปิติ ได้นะได้นะข้อนี้ได้นะได้นะติ๊กไว้ก่อนติ๊กไว้ก่อนข้อนี้ได้นะความสำเร็จแล้วก็เกิดความปิตินะครับเหมือนอันนี้เลยสุราแล้วก็ เมาถูกไหมครับ กอไก่นี่มันก้ำกึ่งเนาะบางคนก็บอกเอ้ยความงามทำให้อิจฉาเอ้ยแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เสมอไปถูกไหมครับไม่เสมอไปเนาะความงามตรงนี้เนาะ อันนี้อาจจะ ไม่สอดคล้องสักเท่าไหร่ งองูครับตายแล้วก็เศร้าอ้าว จะเกิดข้อถกเถียงแล้วจ้ะตรงนี้ออกมาจากห้องสอบเฮ้ยงองูได้นี่หว่าตายแล้วก็เศร้านี่ไงเหมือนกับสุรานี่ไงสุรากินแล้วก็เมาตายแล้วก็เศร้าเฮ้ยที่จริงข้อนี้ก็ถูกนะที่จริงข้ององูก็มีสิทธิ์ถูกนะแต่ ผมบอกแล้ววิเคราะห์ประโยค วิเคราะห์ประเภทคำนะครับก่อนเลยนะครับเศร้าเป็น กริยาจ้าโอเคเศร้าเป็นกริยาแต่ตายโอ้ยตายก็ดันเป็นกริยาเหมือนกันถ้าต้องการทำให้ตายเป็นคำนามต้องบวกคำว่าความเข้าไปถูกไหมครับถึงจะกลายเป็นคำ นามครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้จึงตอบได้ข้อเดียวก็คือข้อคอ ควายใช่ไหมครับปิตินะครับความสำเร็จนะครับพอเกิดความสำเร็จแล้วก็เป็นเกิดความปิตินั่นเองถูกไหมถูกไหมข้อนี้เห็นไหมผมบอกแล้วว่าพอเจออุปมาอุปไมยบางคนบอกโอ้ยง่ายแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วอ่ะทั้ง4ข้อเขาหลอกคุณมาคือมันมีความถูกของมัน แต่ข้อไหนล่ะที่จะถูก 100% นะครับข้อไหนล่ะมันจะใกล้เคียงที่สุดใช่ไหมครับ โอเคต่อมาโอ้ยข้อนี้ง่ายข้าวสารกลายเป็นข้าวเผือก ไม่ได้เนาะนะครับเราก็หาคำเชื่อมก่อนเอ๊ะข้าวเปลือกข้าวสารอ๋อนี่ไงเราก็ดูเลยอ๋อที่จริงมันความสัมพันธ์มันเป็นอย่างนี้ข้าวเปลือกแล้วก็มาเป็นข้าวสารเนาะข้าวเปลือกแล้ว แล้วเป็นเนาะผมเขียนอย่างนี้เนาะ ข้าวเปลือก พอสีแล้วเนาะพอสีแล้วก็จะกลายเป็นข้าวสารถูกไหม นะครับหรือบางคนบอกเฮ้ยข้าวสารเป็นข้าวเปลือกสิก็เอาข้าวสารมาแล้วก็จับยัดใส่เปลือก นะครับไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้นนะครับมันก็จะกลายเป็นข้าวเปลือก พอไปสีแล้วก็กลายเป็นข้าวสารเนาะมันจะเป็นความสัมพันธ์กับอย่างนี้เนาะข้างหลังมาข้างหน้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไข่เค็มข้อนี้ไม่ยากเนาะไอ้นี่เป็นคำนามอยู่แล้วไอ้นี่เป็นคำนามอยู่แล้วไอ้นี่ไอ้ไข่เค็มนี่ก็เป็นคำนามเพราะฉะนั้นไอ้อะไรเอ่ยตรงนี้จะต้องเป็นคำนามเหมือนกันนะครับวิเคราะห์ไปอย่างนี้ด้วยนะวิเคราะห์ไปอย่าลืมคำนามกริยาคำวิเศษนะครับสำคัญเพราะว่าบางข้อมันถูกทุกข้อเลยเพราะฉะนั้นมันตัดสินกันด้วย ประเภทคำผมเห็นหลายข้อแล้วนะครับที่ออกมาเถียงกันเนี่ยแทบจะฆ่าฟันกันเลยนะครับหน้าห้องสอบนะครับเพราะฉะนั้นที่จริงมันถูกเกือบหมดแต่ว่าคุณต้องเลือกถูกที่สุดมีองค์ประกอบที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ มาดูครับ ไข่เค็มอ๋อมันต้องข้างหลังกลายมาเป็นข้างหน้าอะไรเอ่ยข้างหลังมาเป็นข้างหน้าไข่ตุ๋นอ่ะ ผมคิดก่อนเลยไข่ตุ๋นมาเป็นไข่เค็มได้ไหมครับไม่ได้มันทำเสร็จแล้วไอ้นี่ไม่ได้เลยไข่แดงล่ะไข่แดงมาเป็นไข่เค็มอ้าว ไอ้ไข่แดงมันอยู่ในไข่เค็มเนี่ยใช่ไหมไม่น่าจะใช่ไข่เน่า โอเค บางคนเถียงขัดใจเลยไข่เน่า มันเค็มครับผมชิมแล้ว นะครับบางคนข้อแบบนี้บางทีเราต้องตัด อคติออกบ้างนะครับเราต้องเอาความเป็นจริงที่สุดนะครับเอาความเป็นจริงที่สุดโอเคผมเข้าใจ ว่าไข่เน่าอ่ะมันอาจจะกลายเป็นไข่เค็มได้นะครับแต่ว่าเราต้องตัดทิ้งนะครับเอาความคิดแบบพิลึกพิลั่นเราตัดทิ้งก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวเลยนะครับที่จะกลายเป็นไข่เค็มได้ในกขคนี้ก็คือไข่เป็ดจ้ะไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดแล้วก็มาเป็นไข่เค็ม อ้าวแล้วไม่มีไข่เป็ดล่ะไข่ไก่ได้ไหมได้ไข่อะไรอีกไข่ห่านได้ไหมได้ไข่นกโอ้ได้หมดเลยทำเป็นไข่เค็มได้หมดเลยนะครับเอามาดองเค็มแค่นั้นเองนะครับโอเคข้อต่อมาครับ ข้อนี้ยากอันนี้ข้อสอบเก่านะครับผมเห็นแล้วอู้ อะไรวะ ก็มันเป็นคำที่เราต้องมีความรู้รอบตัวผมหาภาพมา เลยนะครับ โอเคบูหงาที่จริงอ่ะมันเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันอยู่แล้วแหละแต่เรา นี่ครับตัวนี้คือบูหงา บูหงารำนะครับ คำโบราณมากนะครับ เดี๋ยวนี้ ไอ้ที่ขายอย่างเงี้ยนะครับที่ว่าเอาไว้ใส่รถเอยในรถเอยที่ข้างใน มี กุหลาบมีลาเวนเดอร์มีอะไรเนี่ยครับ นะครับเวลาใส่รถนะครับโอ้ผมฉุนมากเลยนะผมขึ้นรถปั๊บใครใส่ไอ้บุหงาเนี่ยนะครับผม เมาไอ้บุหงานี่เลยนะครับแต่เขาไม่ได้บอกบุหงาเฉยๆเขาก็จะเขียนว่าอ่ะน้ำหอมใส่รถน้ำหอมธรรมชาติดอกไม้ใส่รถดอกไม้แห้งธรรมชาติอย่างนี้แต่ภาษาไทยจริงๆเรียกบุหงาตัวนี้นะครับบุหงาคือไอ้ที่ดอกไม้นั่นแหละเอาไว้ใส่ถุงแบบถุงอย่างเงี้ยถุงเป็นตะข่ายอย่างเงี้ยนะครับให้เกิดกลิ่นหอมใส่ตามรถใส่ตามตู้เสื้อผ้าอย่างนี้นะครับ สรุปแล้วบุหงาคือเครื่องหอมเนาะเครื่องหอมเป็นคำนามเพราะมันจับต้องได้เป็นนามเป็นนาม เป็นนามนะครับน้ำผึ้งก็เป็นนามนะครับบุหงากับกำยานเอ๊ะมันหาคำเชื่อมได้ไหม มันไม่น่าจะหาคำเชื่อมได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูความหมายก่อนว่าเป็นยังไงเนาะ บุหงามันก็คือเครื่องหอมเนาะเครื่องหอมจ้ะให้ความหอมจ้ะ เวลาไปถามเขาเขาบอกหอมแต่ผมดมทีไรวินหัวเหม็นทุกทีนะครับกำยาน ดูหนังจีนนะครับชอบดูหนังจีนนี่กำยานจุดทุกบ้านเลยนะครับ กำยานในหนังจีนนะครับเป็นธูปคล้ายๆธูปนี่แหละแต่จุดแล้วให้กลิ่นหอมนะครับผมก็เคยซื้อมานะกำยานแปลกมาก ตอนซื้อหอมมากแต่พอมาจุดอยู่บ้านเองอะ ไม่โอเคครับกลิ่นเหมือนธูปเนี่ยแหละครับหรือว่าผมซื้อไม่ถูกก็ไม่รู้นะครับกำยานก็คือเครื่องจุดแล้วมันหอมเหมือนกันนะฮะแสดงว่าไอ้สองตัวนี้เกี่ยวกับความหอมนะครับเพราะฉะนั้นผมให้คำเชื่อมมันว่าสิ่งให้ความหอมแล้วกันเนาะเป็นเครื่องหอมแล้วกันเนาะไอ้สองตัวนี้มันตัวเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นน้ำผึ้งน้ำผึ้งมันน่าจะเกี่ยวกับอะไรนะน้ำผึ้ง มันก็น่าจะ เหมือนกันเนาะอันแรกครับน้ำผึ้งกับเกสรอุ้ยน้ำผึ้งมันหวานนี่หวานเขียนไว้ก่อน เกสรดอกไม้ มันน่าจะถูกนะเพราะเกสรผมเองแต่ก่อนผมก็ชอบกินนะเกสรดอกไม้มันก็มีความหวานเนาะไอ้ดอกเข็มอะครับเล็กๆอะครับผมก็ดึงมันจะมีช่องอะไม่รู้มีใครบ้านนอกเหมือนผมไหมกินเกสรมีความหวานนะมีความหวานนะแต่ว่า หลายเกสรก็ไม่ได้หวานโปยเซียนอย่างนี้นะครับเคยชิมโปยเซียนไหมเกสรโปยเซียนเหลืองๆนะครับโอ้โหขมปีเลยนะครับมีความใกล้เคียงที่สุดดอกจันไว้ก่อนครับดอกจันไว้ก่อนมีความน่าจะเป็นจะถูกดอกไม้ ดอกไม้มันหวานไหมเอ๊ะมันน่าจะเกี่ยวไหมนะไม่น่าเนาะผึ้งมันก็คือ เป็นผู้สร้างน้ำผึ้งอีกทีเนาะเป็นผู้สร้างน้ำผึ้งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ น่าจะอ้อยไหม อ้อยเพราะอ้อยมันให้ความ หวานเหมือนกัน นะครับหวานแน่นอนแหละอ้อยคุณไม่ต้องไปคิดถึงว่าเฮ้ยอ้อยบ้านผมไม่ค่อยได้น้ำมันไม่หวานอ้อยบ้านผมมันไม่หวานนะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ อ้อยส่วนมากมันหวานคุณก็ต้องให้มันหวานนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้สิ่งที่ควรจะตอบมากที่สุดคือ อ้อยนะครับเพราะอ้อยมันก็พอเราพูดถึงอ้อยแล้วก็ต้องนึกถึงความหวานอยู่แล้วเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแต่เกสรต้องเข้าใจนะครับถ้าไม่ใช่เด็กบ้านนอกอย่างผมจะไม่รู้เลยว่าเกสรดอกไม้บางชนิดมันหวานมันกินได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับโอเค หนังสือพิมพ์กับข่าวนะครับหนังสือพิมพ์กับข่าวตรงนี้อธิบายว่ายังไงครับหนังสือพิมพ์ ให้ข่าวเนาะอย่างนี้เนาะหนังสือพิมพ์ข่าว จะพูดยังไงดีล่ะ หนังสือพิมพ์ หมายถึงสิ่งพิมพ์ที่ให้ข่าวสารอันนี้ตามพจนานุกรมเนาะสิ่งพิมพ์ที่ให้ข่าวสารแสดงว่า หนังสือพิมพ์เนี่ยให้ข่าวเพราะฉะนั้น มันเหมือนกันเนาะหนังสือพิมพ์ข่าวอย่างเงี้ยนะครับ สารานุกรมให้อะไร <laughs> ดีกว่านะครับโอเคสารานุกรมตามพจนานุกรมเขาก็บอกว่าเป็น เอกสารเนี่ยแหละนะครับเป็นการรวบรวมความรู้หลายๆ แขนงหรือว่าเฉพาะแขนงใดแขนงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสารานุกรมจึงให้ ความรู้กอไก่เนาะแล้วคำศัพท์ล่ะอุ้ยคำศัพท์อะไรให้คำศัพท์พจนานุกรม นะครับพจนานุกรมราชบัณฑิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้คำศัพท์ สารบัญล่ะสารบัญเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือหนังสือก็ให้ความรู้เหมือนกันแต่ข้อนี้เขาให้สารานุกรมมาแล้วเพราะฉะนั้นสารานุกรมให้ความรู้เพราะฉะนั้นข้อ5ตอบกอไก่เนาะความรู้นะครับโอเค นะครับPowerPoint ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันหยุดที่ข้อ5ไม่ได้นะครับสงสัยตั้งค่าไว้นะครับโอเค ข้อ6ครับ แพทย์กับ พยาบาลนะครับโอเคแพทย์กับพยาบาลมันเป็นคำนามคำนามอยู่แล้วนะครับ โอเคแล้วคราวนี้เราก็มาดูครับแพทย์ เอ๊ะเราจะหาคำเชื่อมยังไงแพทย์เอ๊ะทำงานเนาะทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเนาะทำงานอยู่ในโรงพยาบาลอ่ะข้อนี้จะก้ำกึ่งหลายข้อเลยนะครับข้อนี้จะก้ำกึ่งหลายข้อเลยเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็ควรจะต้องเป็นคำนามคำนามเหมือนกัน นั่นหมายถึงว่าไอ้เนี่ยไอ้ข้างหน้าเนี้ยนะครับ มันจะต้องทำงานอยู่ข้างหลังหรือเปล่า ครับ มาดูกันนะครับ สาร จากใหญ่เนาะมาเล็ก นะครับใช่ไหมข้อนี้ที่จริงข้างบนเนาะจากแพทย์เนาะแพทย์ทำงานอยู่โรงพยาบาลศาลทำงานทนายความแสดงว่าข้อนี้ผิดแล้วนะครับเนาะ อุ้ยมันทำไมมันมีกลับกันตรงอันนี้ ผมกำลังจะพูดว่าถ้ามันกลับกันมันมีสิทธิ์ถูกรักษาโรคคนป่วยเอ๊ะไม่น่าใช่เพราะอะไรครับเพราะอะไรเอ่ยไอ้นี่เป็น กริยาเนาะไอ้นี่เป็น คำนามเนาะ นะครับ โอเคไม่น่าจะใช่แล้วเนาะไม่น่าจะใช่แล้วผิดแล้วมันน่าจะเป็นคำนามเหมือนกันหรือเป็นกริยากริยาเหมือนกันหรือเป็นวิเศษวิเศษเหมือนกันใช่ไหมถ้ามันจะเป็นได้เนาะนะครับทนายกับศาลล่ะมันเป็นนามกับนามนะจ๊ะ ทนายทำงานที่ ศาล ก็ได้นะทนายหลายส่วนก็ได้นะทำงานอยู่ศาลผมก็เห็นทนายอยู่ศาลกันเพียบภาพเลยนะ ตายแล้วไอ้นี่ก็นามงองูดูดีๆ พยาบาลทำงานอยู่กระทรวงศึกษา สาธารณสุขก็ได้นะ ออกมาเถียงกันตายเลยข้อนี้เฮ้ย ตอบคอก็ได้ตอบงอก็ได้นี่หว่า เพราะฉะนั้นอะไรครับถ้าเจออย่างนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือต้องลองเปลี่ยนคำเชื่อมแล้วลองเปลี่ยนคำเชื่อมว่า พยาบาลกับโรงพยาบาลมันเกี่ยวกันยังไงอีก อ๋อพ ยาบาลแพทย์มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง เห็นไหมครับผมเพิ่มมาอีกคำหนึ่งแล้ว ส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลเฮ้ย ทนายก็เป็นส่วนหนึ่งของศาลนี่ ใช่ไหม อยู่ในกระบวนการหนึ่งของศาลเนาะต้องมีทนายในการว่าความเนาะนะครับเป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่ง อ้าวแล้วพยาบาลล่ะสาธารณสุข อันนี้เริ่มที่จะไม่ใช่แล้วเนาะไม่ใช่แล้วเพราะว่าพยาบาลน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับมันอาจจะใหญ่ไปมันข้ามขั้นไป ถูกต้องไหมผมพูดถูกต้องไหม พยาบาลมันข้ามขั้นไปพยาบาลมันต้องเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลเนาะเพราะฉะนั้นมันเลยดูกลายว่ากระทรวงสาธารณสุข มันใหญ่ไป มันใหญ่ไปมันเป็นสถานที่ที่ใหญ่ไป นะครับมันมีความใหญ่เกินไปมันคือบิ๊กสุดท้ายแล้วใช่ไหมศาล ต่อไปก็เป็นกรมต่อไปก็ค่อยเป็นกระทรวงเนาะศาลอยู่ในกระทรวงยุติธรรมอย่างนี้เนาะนะครับมันเหมือนข้าม step ไปเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าอ๋ออะไรที่มันใกล้เคียงที่จริงผมบอกเลยว่าทั้งคอทั้งงอถูก แต่ อะไรถูกที่สุด นะครับเราต้องมองอย่างนี้เฮ้ยกระทรวงศึกษามันใหญ่ไปนะเอ้ยกระทรวงสาธารณสุขมันใหญ่ไปนะมันดูใหญ่ไปเพราะฉะนั้นอะไรที่มันใกล้เคียงโรงพยาบาลมากที่สุดมันน่าจะเป็นศาลเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ คอควายนะครับโอเค วันนี้ผมก็มีข้อสอบเก่ามาให้ดูแล้วแล้วก็เสนอคำแนะนำคำวิเคราะห์สไตล์ของผมนะครับง่ายๆนะครับก็คือที่จริงอ่ะไอ้คำเชื่อมพวกนี้มันจะได้มาก็ต่อเมื่อคุณทำข้อสอบเยอะๆเยอะๆนะครับซึ่งวันนี้ผมอาจจะไม่มีเวลาอธิบายมากขนาดนั้นแต่ผมถือว่าเป็นวิธีของผมแล้วกัน ว่าพวกท่านที่ไปสอบนะครับถ้าหาคำเชื่อมได้ก็จะดีมันก็จะง่ายคุณก็จะได้ไม่ต้องจำมากนะครับว่าความสัมพันธ์เป็นแบบ ใช้ของร่วมกันใช้นู่นใช้นี่ร่วมกันผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ผมอาศัยว่าผมทำโจทย์หลายข้อค่อนข้างเยอะจนผมสามารถคิดคำเชื่อมขึ้นมาได้นะครับแล้วนำคำเชื่อมเดียวกันนั้นแหละไปดูกขคว่าอะไรที่มันมีคำเชื่อมสามารถใช้คำเชื่อมเดียวกันได้ แล้วค่อยมาดูว่า มาติ๊กว่าเอ๊ะอะไรใกล้เคียงถูกสุดนะครับแล้วก็มาตัดทีละข้อทีละข้ออย่างนี้นะครับว่าอะไรน่าจะถูกที่สุดโอเคนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ <laughs> นะครับมีประโยชน์สำหรับท่านมากขึ้นนะครับก็กดติดตามหน่อยแล้วกันนะครับ ส่วนหนังสือหรือว่าคอร์สติวนะครับก็พยายามอยู่นะครับช่วงนี้ผมทำหลายอย่างเหลือเกินนะครับทั้งสอนมหาลัยด้วยทั้งทำงานตัวเองทั้งหลายอย่างนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นใกล้แล้วหนังสือใกล้แล้วนะครับ ไม่รู้จะออกทันปีนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็จะพยายามแต่ช่วงนี้ก็จะติวฟรีไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราเป็น ทานให้ทุกท่านนะครับเป็นทานให้ทุกท่านเลยสำหรับคนที่ตั้งใจไปสอบแล้วก็ขอให้ ทุกท่านที่ฟังคลิปอยู่ที่สอบผ่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับฟังมาจนจบคลิปขอบคุณครับ